ดูตาเดียวตาเดียวตาเดียว <laughs> ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมคนเดิมมอสในช่องมอสซี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ฮะเราอยู่เกม Lego Super Hero เอ๊ะ เออ Super Hero Marvel ภาคที่สองนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็อยู่เกมภาคสองทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะฮะ เราเนี่ยจะมาเล่นอะไรในนี้หรอ ซึ่งผมเนี่ยจะมาสร้างตัวละคร Eren Jaeker ในเกมนี้นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไป อุ้ย ไปเอาคอนเทนต์มาจากเออชาวต่างชาตินะครับที่เขาสร้างเป็นเอเรนในเกมนี้นะ ซึ่งในที่นี้ผมก็สร้างเป็นแอนนี่นะครับทุกคน มันก็ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าปกติแอนนี่เขาจะดูหน้าแบบเข้มๆ แต่อันนี้มันดูแบบ แซ่บๆยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน มันก็เหมือนอยู่นะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปสร้างกันเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผม และนี่ก็คือตัวละครที่ผมสร้างเองมาเล่นนะฮะ <laughs> คาเนกิเกตซึ่งไม่เหมือนเลยนะทุกคน โอเค ไปกันเลยครับ ซึ่งผมจะทำการวาร์ปไปนะฮะ ไปที่ custom เลย โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้นะฮะ กดตัว K เลยครับ ผมจะสร้างแถบที่สามแล้วกัน ไป โอ้โห ดูเขาเอาตัวละครมาให้ผม โอเคครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ชายเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนสี ผมเอเลนเนี่ยมันเป็นสีดำๆเนาะ ก็เอาเป็น อันนี้สีอะไรอะ อันไหนดูดีกว่ากันวะ เอาอันนี้ไปก่อนเนาะ เอาอันนี้ไปก่อน โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ศีรษะกันบ้างนะทุกคน หัว หัว เอเลนจะต้องเป็นหน้า แต่อันนี้คือเลือกแบบเลือกยากมากนะฮะ ไม่มีอันไหนดูดีเลย เออ เอาหน้าแบบนี้ดูใสๆดีทุกคน อันนี้ไม่ต้องใส่เนาะ หมวกเอเลนเขาก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ก็ไม่เกี่ยว มาดูที่มือกันบ้างเนาะ มือทั้งสองข้างของเราก็จะให้มันเป็นสีผิวเลยแบบนี้นะครับทุกคน ต่อไป body นะฮะ ชุดของเรานะฮะ ซึ่งชุดที่เหมือนที่สุดในเกมนี้นะครับทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้แล้ว แป๊บหนึ่ง ชุดนี้แต่มันน่าจะคู่กับเมคาสะที่สุดเนาะ ไปดูที่แขนกันบ้างครับ อึ๊บ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีเลย ให้มันเหมือนสีกับเสื้อ แบบนี้ละกันนะฮะ ผมเอาแบบนี้นะ มันก็ไม่เหมือนของเขามากเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็ต้องเป็นผ้าสีน้ำตาล เออ สีเขียวดิ นี่ เรียบร้อย เอเรนหันหน้ามาหน่อยดิ ไอเอเรน เออ ดีมาก กางเกงในนะฮะ ผมขอเรียกว่ากางเกงในละกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกว่าอะไร จะต้องเป็นเข็มขัดนะ เออ แบบนี้แหละ ใช่เลยนะ ไปดูที่ขากันมั่ง อืม ขาก็จะต้องเป็นสี เดี๋ยวเราขอดูตั้งแต่ข้างใต้ก่อน โอ้โห โอ้โห เร็วมาก ไม่ใช่ ไม่ มันจะเป็นแบบเหมือนมีอะไรอยู่ข้างกระเป๋าเราเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาก่อน กวาดสายตาด้วยความรวดเร็ว อ่านี่มันชุดกางเกงผู้หญิง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอเรนเราหมดหมดไปแล้วนะฮะหมดศักดิ์ศรี อืม <laughs> มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่เอานี้ไปก่อนเนาะ อ่าก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะเป็นเอเรนแล้วซึ่งพลังของเขา เดี๋ยวผมขอเอานี้มาให้หมดเลยเนาะปีนกำแพงได้อะไรก็ว่าไป ทุกคนเนี่ยสามารถไปต่อเติมกันได้เลยนะว่าแบบอยากได้พลังอะไรส่วนตัวผมก็แบบมีอะไรก็ใส่ให้หมดจ้าแต่ว่า ในครั้งนี้ก็พลังเอเลนเขาก็น่าจะเป็นเป็นการต่อยเนาะ เออเป็นการต่อยอันนี้ถ้ากดค้างก็จะเป็นแบบนี้ ไปดูฝั่งตัว K กันมั่งตัว K เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นแบบ กลายเป็นตัวใหญ่ได้นี่ขยายแบบตัวเล็กลงตัวใหญ่ลงนะฮะ โอเค โอเคครับตัว J นะจะเป็นการกระโดดนะฮะซึ่งเอเรนของเราจะต้องเป็นแบบนี้ นี่มันเป็นยิงสลิงอะทุกคนยิงเครื่องย้ายสามมิติให้เป็นสีนี้เลย นี่ สีนี้เหมือนสุดแล้วนะครับ อันแรกแหละเพราะว่าอันอื่นมันจะเป็นโซ่อะไรอย่างงี้เนาะ กระโดดสูงไหมก็ ไม่ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับก็เสร็จแล้วครับผม เวปอนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เป็นดาบนะฮะดาบดาบครับแล้วก็เป็นดาบคู่ แล้วก็เปลี่ยนสีสีทั้งสองอันนะฮะ นี่ ให้มันดูเหมือน อันไหนเหมือนสุดวะ อันนี้ละกัน นี่ครับทุกคนเอเรนของเราก็หน้าตาแปลกๆหน่อยนะฮะ ปึ๊บแล้วก็เราจะไป ใส่ชื่อเขากัน เอเรนเอาใส่ตัวใหญ่ไม่ได้ ยังไงวะ เอาอ๋อพอเรากดตัว K มันจะไม่ได้เนาะแต่ว่าเอเลนเฉยๆแล้วกัน โอเคใส่เอเลน มันจะมีตัว K มาด้วยอ่ะเออช่างมันเถอะเดี๋ยวเขาไปปรับปุ่มเอา อันนี้คืออะไรเอ่ย หัวใจนะครับทุกคนหัวใจของเราก็จะเป็นสีแดงแหละเนาะเพราะเราเป็นคนปกติ standard แหละนะฮะทุกคน ปุ่มของเอเรนก็จะต้องเป็นแบบ แบบไหนดี แบบ แบบแรกแหละมันดูเหมือนคนปกติดี อันนี้ก็แบบนี้เดี๋ยวมันจะดูวิ่งเร็วเกินคน เรียบร้อยครับเอเรนของเรานะฮะทุกคนไปไปดูกัน เปิดไงครับผมเป็น Eren Jaeker ยอนี่นี่ยิงเครื่องสลิง โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันทุกคน ไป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  มาเปรียบเสมือนอ่ะสมมตินี่คือร่างคนปกติเราการร่างไปท่านยอยืดตัวได้เป็นไงล่ะ เอางี้เดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อน ว่าจะเจอทางออกยอไหนไททันที่นี่มีหรือเปล่า ไหนไททันหรือเปล่า
I flew across the world to get to Kunlun, and now it's right in my backyard?
คือ เอเลนนี่ มาล่อ ล่อมาถึงเกมเลโก้คิดดูทุกคนอืม
Enlightenment and martial art
ใช้สลิง
Goons, bad guys, villains, crooks, enemies, whatever you want to call them, go take them down.
ก็ <laughs> ใช้ ยายของสไปเดอร์แมน เป็นสลิงเฉย นี่นี่นี่เฮ้ยลืมเปลี่ยนเสียงวะมันเป็นเสียงผู้ชายเฮ้ยมันเป็นเสียงผู้หญิงวะทุกคนได้ยินปะ ไอ้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเสียงนี่ปีนกำแพงเป็นไงล่ะเอเลนเวอร์ชันนี้ปีนกำแพงได้ด้วย เอเลนเวอร์ชันมาเวล อืม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเสียงเอาทุกคนเสียงมันดูเป็นผู้หญิงนะฮะ อืม ดูตาแล้วตาแล้วตาแล้ว <laughs> ยิงใหญ่จากตูด ใช่เหรอ ไป เดี๋ยวเราจะไปโจมตีคนกันด้านล่าง เหาะไป เหาะด้านล่าง ปูปุ๊บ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 
You seen that superhero supply store? Lady who runs it always seems to be in some sort of
ย่อย่อโอ้โห ดูเสียง ดูเสียงเขาซะก่อน อันนี้เป็นเพื่อนเราเองทุกคน เพื่อนข้างๆเรานะ
My training never prepared me for this. Probably because it was in software development.
เสียงอะไรอะเสียงตัวละครเราเหรอ <laughs> เอเลน เอเลนไม่นะ <laughs> ทุกคนมาเราจะมาเปลี่ยนเสียงเขากัน
And what?
ตัวไหนวะ ตัวนี้ เสียงอยู่ในโหมดไหนเอ่ย น่าจะโหมดนี้นะคะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้แรนดอมอย่าไปกดเชียว voice นี่ไง โอ้โห ดูแต่ละเสียง <laughs> เอาเสียงนี้ละกัน มันไม่มีเสียง มันเสียงเหมือนโทนเดียวกันหมดเลยอะเออ โอเคครับ ทุกคนก็นะฮะ ก็เสร็จกันไปแล้วกับการสร้างตัวละครเอเรนนะ แต่ถ้าทุกคนตาม เออจะไปปรับแต่งอะไรก็ไปปรับแต่งได้เลยนะครับ ทุกคน ซึ่งผมก็แต่งได้แค่นี้แหละ ทุกคนก็ไปทำตามเข้ามานะ ก็เหมือนสุดแค่นี้แล้วแหละนะฮะ ผมก็หากางเกงไม่เจอกางเกงแบบเขา นี่เลยครับทุกคน Eren Jaeker ของเรา นี่ก็เป็นเสียงผู้ชายแล้วทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากให้เล่นเลโก้ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ เอาเกมที่ผมมีนะ เออ ช่วงนี้ขาดเศรษฐกิจไม่ดีครับ ไม่มีเงินซื้อเกมแล้วทุกคน โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิปโจมตีก่อน มันมีศัตรูตัวฉกาจของเรา เอ้ยอย่าอย่าเข้ามานะ โอ้ตัวนี้ตัวเริ่มเลยไททัน ตายแล้วหรอ ก็เรียบร้อยครับ ซึ่งเกมนั้นถือว่าดีมากๆเลยเป็นเกม Open World ด้วย แต่ว่าเป็นเป็นเมืองค่อนข้างเล็กเนาะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มพลังของเราเองได้สร้างตัวละครตัวเองได้ นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม